ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นรินทร์ วันที่ 4 ตุลาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 91 3 ตัว 2 6 1 เจาะ 09 16 94 14 15 และ 17 ชุด 3 ตัว 9 3 2 แนวทางเลขธูปวันนี้ 3 4 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ